ก็สวัสดีตอนบ่ายๆครับผม ก็วันนี้ก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand เหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าสักครู่นะครับขอตัวเข้า ว่าไง มี อ่าโอเคได้ได้ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ สี่นาที ก็กำลังจะเดินทางไปพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ก็ลูกค้าเรียกใช้รถทั้งหมดสี่คันนะครับ ก็ได้ทีมงานมาวิ่งช่วยนะครับ ทั้งหมดสามคันสินค้าก็เป็นเบาะรถยนต์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถึงลูกค้ากี่โมงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว ก็ลูกค้าค่อนข้างด่วนนะครับ เที่ยวนี้ เพิ่นฝ่าใส่ของนะครับ ก็ลูกค้าถึงประมาณบ่ายสามนะครับ ก็จะขึ้นด่วนเฉลิมบางนาไปนะครับ เฉลิมมหานครไปลงถนนราชพฤกษ์นะครับ ก็ตามตูดกันไปครับผม ก็ตอนนี้อยู่เมกาบางนานะครับ บางนาตราดมุ่งหน้าขาเข้าบางนา อันนี้ต้องเราต้องไปก่อนนะ พอดีแกโทรมาว่าไม่มีค่าทางด่วนนะครับเมื่อกี้ เออ ไปจ่ายให้ก่อนอีก ก็ก่อนออกไปผมแจ้งลูกค้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สี่คัน แต่ว่าเราต้องออกก่อนคันหน้านะครับ คันหน้าเนี่ยไม่มีค่าทางด่วนนะ เดี๋ยวผมจ่ายไปก่อนนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวเจอกันบนด่านเฉลิมมหานครนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานครมาแล้วครับผม รถติดครับผม ตอนเปิด จี พี เอส ดูอ่ะมันไม่ติดนะทุกคน แต่พอวิ่งมาแล้วรถติดเฉยเลย
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางดาวคะนอง
ก็ตาม จี พี เอส บอกว่าประมาณ สี่สิบแปดนาทีนะครับ แต่ผมว่าเกินยังไงก็เกินนะครับ เขาบอกว่ามีอุบัติเหตุนะครับ แต่ไม่รู้ว่าการจราจรเป็นยังไงนะเพื่อนๆ หัวจะปวด ผมก็ลืมดูนะครับ ที่แรกผมดูเฉลิมมัน มัน มันไม่ติดนะครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นมานะ แต่ว่าวิ่งถึงบางนาแล้วตะกี้นะ ผมก็เลยเปิด จี พี เอส ดูติดเฉย ก็พ้นรถติดมาแล้วนะครับทุกคน รถยางติดเลย ก็ไม่มีอะไรติดนะทุกคน รถมันเยอะเฉย รถมันชะลอตัวกันนะครับ มันก็เลยเห็นให้รถติด ก็ยังอยู่บนเฉลิมมหานครเหมือนเดิมนะครับ ปรับเบียร์ขึ้นเล็กน้อยเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วครับตอนนี้ คือผมต้องถึงพุทธมณฑลสายหนึ่งก่อนบ่ายสามนะครับ หรือว่า สิบห้านาฬิกา เพราะว่าลูกค้าเขารีบเอาของไปทำเพื่อที่จะขายนะครับ เป็นเบาะรถยนต์ ขายต่อให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ท่าเรือชิดซ้ายดาวคะนองดินแดงพระรามเก้าแจ้งวัฒนะตรงไปครับผม ก็ตาม จี พี เอส บอกว่าเหลืออีกสามสิบสามนาทีนะครับ เราต้องออกซ้ายนะครับ เดี๋ยวรอรถว่างก่อนครับผมรถไม่ว่าง ก็รถค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะครับ เดือนสี่ ก็ไปทั้งหมดสี่คันก็ไปลงช่วยกันนะครับ ตอนขึ้นก็ขึ้น มาด้วยกัน แล้วตอนลงก็ไปลงด้วยกันนะครับ ก็ลงเสร็จก็แยกย้ายนะครับ รับตังค์แยกย้ายหาวิ่งงานต่อนะครับ พอเข้าซ้ายก่อนครับผม ก็เราจะเลี้ยวซ้ายเบี่ยงซ้ายตามป้ายดาวคะนองนะครับทุกคน ก็ตรงไปไปดินแดงพระรามเก้าแจ้งวัฒนะนะครับ ก็ผมจะเบี่ยงไปดาวคะนองนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะไปลงถนนราชพฤกษ์นะครับ ตรงแยกสาทรพอดีนะครับทุกคน ก็ค่าทางด่วนก็ห้าสิบบาทครับ เฉลิมมหานคร เดี๋ยวก็จะเบี่ยงซ้ายตามป้ายดาวคะนองนะครับ พระรามสามหนึ่งกิโลเมตรดาวคะนองแจ้งวัฒนะถนนพระรามเก้าตรงไปเราก็จะตรงไปนะครับ อันนี้เขาเรียกถนนอะไรเอออ๋อเป็นเฉลิมมหานครนะครับ ก็มุ่งหน้าไปทางอ่าพระรามสองนะครับทุกคน ก็เดินทางกันต่อครับผม ก็เบี่ยงซ้ายลงจากถนน ทางพิเศษศรีรัตน์นะครับคือผมวิ่งเฉลิมมหานครมาแล้วก็มาเบี่ยงซ้ายขึ้นศรีรัตน์ มุ่งหน้าปากเกร็ดนะครับแล้วก็มาถึงแยกสาทรก็เบี่ยงซ้ายลงสาทรนะครับจะมีป้ายสีเขียวบอกอยู่นะครับทุกคน ก็ออกเลนสองครับตรงนี้ เพราะลงมาแล้วเลนมันจะหายนะครับ โอ้ หลุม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  ก็เป็นถนนเจริญราษฎร์นะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายครับตรงนี้ซ้ายได้สองเลนนะครับทุกคน แยกสาทร แต่ว่าเลนนี้ก็ต้องรอไฟแดงนิดนึงนะครับเพราะว่ารถออกมาจาก เยาวราชค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตามลูกศรครับผมวิ่งตามลูกศรซ้ายได้สองเลนนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายไปเลยครับผมก็ระวังรถทางขวานิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาไม่ค่อยจะยอมนะครับ ก็ว่างแล้วครับผมไป ก็ขับรถในกรุงเทพมันก็จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่ารถมันเยอะนะครับทุกคน ก็มุ่งหน้าสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ เออ หลุมก็หลายหลาย เจ็ดร้อยห้าสิบเมตร เบี่ยงขวาถนนกรุงธนบุรี ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน ตรงนี้เขาเรียกสะพานตากสินหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะทุกคน ก็น่าจะเรียกสะพานตากสินแหละตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่าตรงไปเป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ชิดซ้ายเป็นถนนเจริญนครนะครับ เราก็จะตรงไปตามป้ายถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ เพื่อที่จะไปออก ถนน ราชพฤกษ์ เอ่อ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ราชพฤกษ์รถน่าจะติด เดี๋ยวไปเบี่ยงขวาเข้าสะพานตลาดพลูแล้วก็วิ่งเพชรเกษมยาวๆดีกว่าครับผม เขาน่าจะปิดถนนแล้ว เหมือนเห็น จี พี เอส อัปเดตมาว่า วิ่งตรงไปที่จะไป แยกท่าพระ แล้วก็เบี่ยงซ้ายไปถนนราชพฤกษ์นะครับ เห็นมีคนอัปเดตใน จี พี เอส ว่าถนนปิดนะครับ แต่ก็น่าจะปิดเลนหนึ่งหรือว่าสองเลนอาจจะทำให้รถติดนะครับ หรือว่ารถชะลอตัว เดี๋ยวดูก่อนครับผม ก็บอกช้าลงสามนาที เดี๋ยวผมลองกดดูก่อน อ๋อ น่าจะใช่ครับผม น่าจะ มี เหตุทำให้ปิดถนน ทำให้รถชะลอตัวนะครับ เพราะว่า จี พี เอส ขึ้นบวกหกนาทีนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะชิดซ้ายเพื่อจะไปออก สะพานตลาดพลูครับผม อ๋อ รถเสียบ่หรือจั่งใด เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ครับผม เดี๋ยวจะไปออกสะพานตลาดพลูนะครับ ตรงไปเป็นถนนเพชรเกษม ถนนบรม สะพานกัลปพฤกษ์ ถนนกัลปพฤกษ์ ชิดซ้ายไปรัชดาพระรามสาม กับรถใต้สะพาน ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากต้นนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวรถค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ผมกำลังจะเลี้ยวซ้ายถนนเพชรเกษมนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยวขวาเข้าถนนจรัญจันเอ่อจรัญสนิทวงศ์นะครับทุกคน แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายออกถนนเพชรเกษม แล้วก็มุ่งหน้าพุทธมณฑลสายหนึ่ง ก็อยู่ถนนเพชรเกษมนะครับ ตาม จี พี เอส บอกว่า สิบแปด นาทีกับ แปด กิโลเมตรนะครับ ก็รถเยอะจริงครับผมวันนี้ ปกติผมจะวิ่งตรง ไอ้เขาเรียกอะไรอะ วิ่งตรงถนนตรงนั้นมาเลยนะครับ ตรงถ้าลงจาก เลี้ยวซ้ายถนนสาทรแล้วก็มาออกถนนตากสินแล้วก็วิ่งตรงยาวๆนะครับ มันจะเข้าถนนราชพฤกษ์แล้วก็มาลงถนนเพชรเกษมนะ เรื่องวันนี้มันรถมันเยอะนะครับ ก็เลยต้องซิกแซกหน่อย ก็ถ้าถามผมว่าเปิดทำไม จี พี เอส ไม่รู้จักทางหรือทางอ่ะผมรู้นะครับ แต่ว่าเปิดเพื่อดูว่ารถมันติดไม่ติดเพื่อจะได้เลี่ยงนะครับ ถ้ามันขึ้นสีเหลืองอ่ะรถค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นสีแดงรถติดนะครับ ถ้ามันดำเลยอ่ะติดมากๆนะครับทุกคน มันเหมือนเป็นสีดำๆอะไรประมาณเนี้ยรถมันจะติดนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตรงทางเลี้ยวเข้าถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งครับทุกคน ก็จากนี้ไปก็ประมาณสี่กิโลนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับผม ครับผม ย่างย่างครับกำลังสิเลี้ยวเข้าสายหนึ่ง อีกสี่ห้านาทีนี่ล่ะไปหยัง อันไหนก่อน
เหลืออีกหกกิโล อีกหกกิโลนี่
โอ้ยฮอดสูสีกันล่ะ
มันเข้าทางไหนอ๋อเจ้ากำลังเลี้ยวเข้าสายหนึ่ง
แม่น เจ้าสิไปเข้าทางไหน
เข้าสายหนึ่งแหละแล้วก็ไปถนนแหละรัฐมนตรีนี่บ่แม่นบ่
ถนนราชมนตรีสิบอะ ซอยมันน่ะ ซอยสิบ ก่อนฮอดซอยสิบอะ มันสิมีโกดังลงตีนสะพานพอดีอยู่ขวามือ เจ้าบ่ทันเคยมาแม่นบ่
บ่
แต่ว่าตานั่นเคยมาแล้ว ตาอีกคนหนึ่งน่ะเคยมาแล้วสองสามรอบแล้ว
ชีวิตคน
นั่นล่ะเจ้าแล่นทางไหนมา
โอ้ยก็เรียนไปหากินนี่ล่ะ
อู้รถติดอยู่ว่างไอ้สิข้ามมาราชพฤกษ์อะ
มีงานมาล่ะบ่
งานลาลาต้องนั่นน่าจะมีอยู่คันไอ้ ลงของแล้วปั๊บเนี่ยต้องตีรถไปบางบอนน่ะก็สิมีงานข้ามกลับเมือทางพุ่นน่ะ เพราะงานงานบางบอนน่ะลูกค้าเขาใช้หลายอยู่ แต่ก่อนน่ะมาแล่นกับไอ้โน่น่ะก็ไปจอดอยู่แต่ปั๊มแก๊สอะ เพราะว่าสิมีงานโซนบางแคบางบอน บางขุนเทียนหรือว่าแสมดำโซนนั้นน่ะงานมันจะออกหลายงานโกดังอะ ไม่ยากดอกเดี๋ยวผมลงท่าก็ได้ผมมาฮอดก่อน ลงกับเจ้าของเลาก็ได้ โอ้บ่ได้มาโดนมันก็เฮ็ดทางว่าทางเลี้ยวเข้านี่มันสิเข้าได้บ่นี่
ว่าว่า
บ่แม่นสิให้ไปเข้าทางกาญจนาพู้นบ่อย่าว่าเด้อ โอ้บ่ได้แล่นโดนเนาะเส้นนี้ บ่ค่อยได้มาปานใดเดะงานนี่โดนโดนได้มาแล่นนำเทื่อหนึ่งในงานนี่งานบ่อนี่ ส่วนมากคันได้ไปดอนเมืองแล้วก็คือบ่มานะ ให้พ่อใหญ่สมหมายมาจัดการให้เลย
ไงต้นไม้มาเก็บน้ำบ่
โอ้ ราคามันก็พอได้อยู่ มันก็บ่ได้น่าเกลียดเพราะมันได้ดอก เข้าซอยราชมนตรีแล้ว
สเม็ดไปไหนแล้วเนาะโอ้ย บางบอนเสม็ดด่วนพิเศษสองพัน
คือบ่รูดไว้ ผมสิแล่นไปเอามาให้
ว้าวถึงนะ นั่น งานที่ดิ่งอ่ะ
อ๋องานกลับอ่ะ
แม่คอยพ่อคอยกันรูดแม่นั่นเดียว
ก็อยู่ในถนนราชมนตรีสิบนะครับทุกคน โอ้ยถนนราชมนตรีครับผมตอนนี้ ดูเวลาก่อนกี่โมงกี่ยามแล้ว สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ วิ่งก็ออกมากันตอนน่ะ บ่ายโมงหน่อยๆนะครับ สิบสามนาฬิกาหน่อยๆ ก็วิ่งชั่วโมงหน่อยๆครับผม ซอยบ้านลูกค้าจะเลี้ยวขวาเข้าข้างร้านชำนะครับ โอเค มอไซค์ยอมให้แล้ว ขอบคุณครับ ปึ๊บ ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้ ลูกค้ารับสมัคร คนขับรถส่งของ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทต่อวัน เด็กยกของ สี่ร้อย ก็เบอร์โทรก็ตามนี้ครับผม เห็นไหมครับทุกคน เหมือนกระจกจะบังหรือเปล่า ก็ลอง ใครสนใจก็ลองมาสมัครดูครับผม นู่มีรถพยาบาลเรียบร้อย ก็ถึงที่ลงเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็เหลืออีกทีมงานอีกสามคันนะครับ กำลังตามมา เดี๋ยวต้องเราต้องแอบแอบหน่อย เพื่อที่จะจอดรถเรียงกันให้มันสวยๆแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ก็ถึงบ้านลูกค้าไปที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าก่อนแป๊บนึง ฮัลโหลครับ
พี่
ครับผมมาถึงแล้วครับพี่
ถึงแล้วประตูเปิดอยู่หรือเปล่าหรือเปล่าพี่
อ่ะอ่าเปิดอยู่ครับพี่
อ๋อโอเคพี่เนี่ยตอนนี้ผมว่าอยู่ตรง เอ่อซอยจรัญสามกำลังเข้าไปครับพี่
อ่าให้ลงให้ลงไว้ในบ้านหรือว่าลงลานปูนครับพี่
ลงที่พื้นพี่ โรงงานปูนเดี๋ยวผมโทรให้แม่บ้านออกมาครับพี่
โอเคได้ครับ
ครับพี่
ครับสวัสดีครับ ก็ลูกค้าให้เอาของลงเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบผมก็ขอกราบขอบคุณมากครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นช่องน้องใหม่ในวงการตู้ทึบนะครับผมเพิ่งเข้าวงการมาได้ไม่กี่ปีนะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมกอดของผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ